สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านสงแมวนะครับ เมื่อนี้ก็ครบ หกสิบ วันของการขุดของการปลูกมันแกวม่วงหวานโอกินาวา นะครับสำหรับ มันแกวจะเป็นหัวอยู่บอกะเนี่ยเขามาเบิ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาขุดกันเลย นะฮะวันนี้ก็ครบเจ็ดสิบวัน ก็ สิมาขุดเบิ่งมัน ม่วงหวานโอกินาวานะครับเนาะ
มาเอื้อมา
ก็ เป็นหม่องเก่านะครับที่เฮาปลูกไว้กับ สองสาวนะครับ แถวนี้เลยแถวนี้เลยแถวนี้เลย เริ่มจากแถวนี้เลยแถวกลางนี่เลยนี่ นี่เลย
มีบ่มันมีบ่นี่บ่มีบ่
นี่เลยนี่เลยนี่เลย ลองขุดดูซิเป็นยังไง มีหัวไหม
มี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 
นี่บอก
คือว่ามีอยู่ได้เลย
โอ้คือว่ามีอยู่บอกเออลองพูดดู
เบิ่งดูลองลองดู
คนน่าซับแล้วมั้งกบๆเลย
ขวัดดีกว่าเนาะ
แล้วแต่เออนั่นดิ
จะเห็นหัว
นั่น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 
นายเอาอัน
โอ้
นายเอาอันแหลมๆนั่น
หึ
มาอัน อันแหลมๆมันนะ
โอ้ดกไหมเนี่ย ดกนะเนี่ย
นี่เลยซับมันเมื่อกี้เลย
แทบจะจั่วๆนะบอก
เออพูดบ่เป็น มันจะไปทางใดหัวมันเนาะ
อย่าเพิ่งดึงดึงดึงออกทางกกเลยเด้อบ่ต้องอันนั้นย่านกกมันตายดึงออกไปเลยจำเงาดึงพวดเลยดูเว้ย จำเงาดึงพวดดูหา
โอ้ เดี๋ยวเขาพูดบ่เป็นเขาก็สิคอยโยกโยกก่อนแหละ
มึงดูมึงดูมึงดู อ่ะจับกล้องไว้อ่ะอ่ะ
อืม
ดึงขึ้นเลย
เป็นแล้วดึงขึ้นเลยวะ
ดึงขึ้นเลย โอ้โห ยา เป็นอะไรเป็นหัวอยู่บ่ ยังบ่ล่างเนาะป้า ขาดอยู่บ่
บ่ขาด
เจียวเนาะ
เดี๋ยว
คือคืออยู่บ่
คือ
เออเอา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 
ตัดมองนี่ใส่รถ เอาเอาเอา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใส่กระตาเลยใส่บนหันละเดี๋ยวไปล้างดู
ไปนี่หรอ
เออเออ ไม่ต้องเอาใบมันไม่ต้องม้วนเข่าคือนั่นแหละ
พูดคุมได้อีกบัดนี้
นี่ดิเอ้ยนี่ นี่ไล่ไปเป็นที
เขาคูบไปนี่บ่เฮ้ย
เออรูปเป็นเงาเป็นเงาไปเลยรูปเป็นเงาเป็นเงาไปเลยนี่เงานี่ดู
นี่นี่บ่ตรงนี้
เออเออเออ อันนั้นเอื้อไปถ่ายพ่อจะขุดให้ป้า วางไว้นั่นน่ะ
เป็นเป็นเฮ้ยหัวใหญ่พ่อม
ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมโอ้โห โต ทำเหมือนเดิม มึงอาจับไว้เอื้อลูก อ่ะไปยืนไกลๆถ่ายถ่ายมาให้พ่อสิ
บดกตัวนี้นะ
เป็นยังไง
ไม่ดกเท่าไหร่หัวนี่
ไม่ดกแต่ว่าก็สองหัว
สองหัวใหญ่
มันแมงบ่นี่เริ่มแมงแล้วบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดู บ่แมงดอกเนาะ
ไม่แมง
เบิ่งดูเงานี่ ที่จริงอันดับแรกเราต้องทำอย่างนี้นะครับการขุดนี่
พอทายพอเลย
อันนี้
โอ้ปันได้เยอะเลย
ไม่รู้โอ้โหเป็นหัวอันนี้ก็ได้นะครับเป็นหัวไกลๆ
ซับแล้ว
เป็นหัวไกลๆเอา โอ้จุกเลย
อืม
อ่ะ
ยอดด้วง
หัวนี่เว้ย
อืม
เป็นไงครับพอไหมสามเง่าทำหวาน
พอ
เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกสักเง่าไหม เอาอีกสักเง่าไหม
บอสิบเหงาไปโหลด
เอาอีกสักเอาอีกสักเง่าไหม ตัวนี้มัน
เอาอันนี้ลองชิมก่อนวันนี้
อันนี้ไม่น่าจะเป็นนะนี่ นี่เอาเง่านี้วะเฮ้ย เอาสองเง่านี้อีกก็พอ
อ่ะเอาเอา
ชอบเปลว
โอ้ใหญ่เว้ย โอ้เล็ก โอ้พูดอย่างนี้เนี่ยพูดลามไปลามไปแล้วเนาะ
เป็นยังไง พอไหม ดึงออกมา คิดว่าพอไหมพอไหม เดี๋ยวเราไปล้างดูพอเนาะ
พ่อบอก
ถ้าพ่อจะมาเอาใหม่ เดี๋ยวเราไปล้างดูครับ เดี๋ยวเราไปล้างกันดู
เขาไปใส่กับนางนางเคยใส่อย่างนี้นี่มันนั่น คือเขาว่าแซ่บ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 นะมันเป็นเป็นหัวอยู่ตรงนี้
อันนี้เว้ย
เป็นเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่พี่เอื้อเอื้อพี่
ถ้ามาโชว์กับพ่อนี่ลูก โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ่ะพ่อละฝันนี้ป่ะ
เอาอีกว่าคนนี้คนนี้ป่ะ
ไหน เออตัวนี้ดก
มา
ดก
ไปทีนี้ไปล้างไป
ดกมากเลยตัวเนี้ย
ไปล้างไปล้าง
อ๋อ
ไปล้างไปล้างไปล้างที่น้ำครับ
โอ้ตัวนี้
ไปยืนฝั่งโน้นยืนมาทางนี้ นี่ล้างมานี่เอื้อพี่ อ๋อนี่ก็ใส่อยู่นี่
เออตัวไว้นอก ที่ทางมันก็ลากกูทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะล้างอ่ะล้างล้างล้าง ยกขึ้นมา น้องเอื้อเป็นไง เป็นไง
โอ้ล้างง่ายดีล้างง่ายมากเลย
ว้าว
ล้าง
มีมี
โอ้โห หกสิบวันนะครับเนี่ย
โตเต็มวัยเลย
สำหรับที่เราถ้าเราจะไปปลูกแล้วก็ ใช้ยอดนะครับใช้ยอดตรงนี้ไปปลูก อ่าทีนี้เดี๋ยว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 จะโชว์เดี๋ยวจะโชว์ เดี๋ยวจะโชว์ น้องเอื้ออัน อ่ะ
หือ
กดภาพนิ่ง โอเคครับก็ เก็บครับอย่างนี้สำหรับ จะทำขนมหวานวันนี้นะครับเนาะ
เด็กง่ายๆไม่ยากกับการ
นี่ง่ายๆเลย
กับการที่จะขุดมัน
ขุดมัน
เวลาที่ทา
เมืองไทยเฮามันอุดมสมบูรณ์แบบนี้แหละครับ โชคดีได้
ว้าวหลายเลย
ที่ได้เกิดมาอยู่เมืองไทย
ป้าตัว
หลายบ่
หลายเลย
คล้ายๆอยุ่นใน
ป้าที่ได้กินเบอร์วัน
ในยูทูบเว้าอีหลีต้นมณีโคตร
โอ้หลายเลยลูกสาวเอ้ย
ต้นชี้ปลายตาชี้เป็น
อันนี้ ทิ้งนะครับอันนี้ว่าปลูก ครับผมอ่ะมาเบิ้งไปครับสีสีตั้งน้ำอีกทีนึงเด้ เพื่อความสวยงาม เราจะมาเห็ดหวาน เป็นไงเว้ยโอเคบอก
งามสวยมากเลยสวย
หกสิบบาทได้ได้นี่เนาะ
โอ้ได้เลย
อ่ะ
ดีไม่ดีก็ได้ หกสิบบาทอะ
พ่อรอบต่อ
เป็นที่รูปว่าเว้ย
ฮะ ฮะ
ยังเห็นเป็นรูปปะเอามือ
ล้างแล้วไปแล้วจ้ะ
ก็ สำหรับมันแกว
งามเลย
ม่วงหวานโอกินาวาวันนี้ ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ